ไอ้ <laughs> มันกัดแล้วมันออกสีด้วยมันออกสีกิ่งเนี่ย
เออว่ะ
มันออกไซส์ยังโหดเลยนะเนี่ย
เออ สวัสดีค่ะ ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ วันนี้พี่ฝนพามาดูฝรั่ง อายุ 5 เดือนของ สวนฝรั่งสวนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ติดตามสวนฝรั่งของพี่ฝนนะจะรู้นะคะว่าเมื่อ ต้นเดือนมกราคมของปี 2568 นี้นะคะ ที่เราได้ ลงแรงการปลูกฝรั่งแปลงนี้นะคะ ตอนนี้อายุครบ 5 เดือนนะคะ ดูฝรั่งของเรานะคะ แข็งแรงมากเลย ต้นโต แล้วก็ งามด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูลำต้นของเขา นี่ หน้าฝนนะคะ น้ำก็จะเต็มคูคลองของเราเลย ฝั่งนี้ไม่เต็มนะคะ แต่ฝั่งนี้ ล้นคลองแล้วนะคะนี่ ฝรั่งเราก็ โห เกินคาดเลยนะคะสำหรับฝรั่งของเรา ที่อายุ 5 เดือน ดูลำต้นของเขานะคะ เพื่อนๆ นี่ ดู ฝรั่งแปลงนี้นะคะ ดูแลโดยพี่ลมของเรานะคะ เราก็ ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยปกตินะคะ ปุ๋ยที่เราใช้เราก็ใช้สูตรเสมอก่อนนะคะ 16 16 16 พี่ลมก็จะมาดูแล อย่างดีเลยนะคะสำหรับ ฝรั่งแปลงนี้ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆฝรั่งพี่ฝน อายุ 5 เดือนนะคะ อายุ 5 เดือน โห งามทั้งหญ้า งามทั้งต้นฝรั่งเลย โอ้โห ให้ดูอีกละ นี่ ฝรั่งกิมจูนะคะสำหรับตรงด้านนี้นะคะ เราปลูกทั้งหมด 100 ต้นนะคะ โซนนี้เป็นกิมจูทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการปลูกฝรั่งนะคะ ลองดูคลิป ต้นของเราที่เรานำฝรั่งมาปลูก ฝรั่งก็ ดูแล้วเหมือนจะ ไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่พอผ่านไป 5 เดือน เจอน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำฝนไม่น่าเชื่อนะคะ เพื่อนๆว่าเขาจะ ยืดร่างได้งามขนาดนี้ <laughs> โอ้โห พี่ฝนแบบ ภูมิใจ ในแปลงฝรั่งนี้มากเลย เราก็จะมีการ เด็ดดอกนะคะ ที่ เขา ออกมา ประมาณ2รอบแล้วนะคะประมาณ2รอบแล้ว ดูวันนี้พี่ฝนก็พา ชมนะคะ ฝรั่ง ตรงจุดนี้ ต้นนี้ น่าจะ ถึงรอบที่ต้องเด็ดอีกแล้ว ดูน้ำนะคะเพื่อนๆถ้าใครชมคลิป ตอนเราเริ่มปลูกนะคะตรงนี้สะพานนี้นะคะน้ำน่ะจะไม่ถึงแบบนี้นะคะน้ำจะอยู่ตื้นมากอันนี้ดูน้ำนะคะนี่ สะพานที่ข้ามไปฝั่งนู้นดูอันนู้นฝรั่งหงเป่าสือของเรานะคะนู่นเราผูกเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ เป็นสวนเล็กๆของเรานะคะที่เราปลูก ไม้ยืนต้น นี่ฝั่งนี้นะคะ ดู ฝรั่ง ดูต้นนี้นะคะ แตกกิ่งก้านสาขาดูสิ นี่ การดูแลอย่างพิถีพิถันนะคะของพี่ลมเองนะคะนี่ ดูดอก5 เดือนนี้เรายังไม่เก็บลูกไว้นะคะ เราต้องเด็ดออกก่อน คือตรงนี้ วันนี้นะคะวันนี้พี่ลมจะมา เด็ดยอดฝรั่งเพื่อให้เขาไม่ให้ต้นฝรั่งเขาน่ะสูงให้เป็นทรงพุ่ม เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูว่าพี่ลม มีวิธีการเด็ดยอดอย่างไรนะคะ แล้วก็ในการ นี่ เอาดอกออกพี่ลมเอาออก กี่รอบแล้ว สวัสดีพี่ลม วันนี้จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องของการ เด็ดยอดตัดแต่งกิ่งยอดตัดแก่งยังไงมีวิธีการยังไง ช่วยสาธิตให้ดูหน่อย ฝรั่ง งามมากเลยเนี่ย ดูพี่ลมมาดูอันนี้ฝรั่งอันนี้นี่เนี่ยดู มันเป็นฝรั่งอะไรนี่ดูลูกมันทรงยาวๆนี่
อันนั้นแตงโม
อันนี้แตงโม ข้างในจะสีแดงใช่ไหมนี่ ไหนว่าเด็ดดอกมันออกแล้ว นี่พี่ลมนะคะ
อันนี้หลง
พี่ลมหันหน้ามาหน่อยเด้อนี่พี่ลมนี่
อันนี้หลง
อันนี้หลงเอาออกหมดเลยใช่ไหม
เอาออกหมด
ดอกนี่เอาออกกี่รอบแล้ว
ออกทุกอาทิตย์
ออกทุกอาทิตย์เลย แต่มันก็มาเรื่อยเนาะ
มาดูนี่ นี่มาดูต้นนี้นี่
มาดูตัวนี้อันนี้อะไรอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้เฟิ่งหงมี่
พี่ลมฝั่งนี้
เนี่ยดูดอกมันนี่เห็นไหมนี่นี่ดูทางฝั่งนี้เห็นไหมนี่
ดูดิ โอ้โห ดูดิป้าคักเถอะ คราวนี้ช่วย
เป็นยังไง
สาธิตให้หน่อย ไหน
ครั้งที่แล้วใช่ไหมล่ะเราเด็ดยอดนี่มันจะแตกออกมาสองแล้วเราก็ปล่อยไว้อีก5
ใช่
คูใบ1 2 3 4 5พอครบ5 คูใบเราก็ตัดนี่
ตัดอีกปั๊บเลย
1 2 3 4 5 5 คูใบเราก็
ตัดเลย
แล้วมันก็จะออกมาอีกเป็นสองแขนงแบบนี้
สองแขนงแบบนี้เลยต้องการให้เป็นทรงพุ่มใช่ไหม
ทรงพุ่มจะได้สวย
พี่ลมมันจะเตี้ยเกินไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้มันสูงกว่านี้หน่อยพอถึง8 เดือนไอ้กิ่งข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดทิ้งหมดเลยนี่
ตัดทิ้งใช่ไหม
อันนี้ตัดทิ้งหมดเลยนี่
เพื่อไม่ให้ กิ่งใบมันอยู่กับดินเนาะมันทำให้มี
เพี้ย
เพลี้ยได้เนาะขึ้นมาตามใบเนาะ
ตัดทิ้ง
อันนี้พี่ลมไปตัดทิ้งหมดเลยนี่
ตัดทิ้ง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องดูแลต้นให้มันแข็งแรงใช่ไหม
ให้มันสมบูรณ์
ให้มันสมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ แล้วเราจะไว้ เอาลูกมันเนี่ยประมาณกี่เดือนตอนนี้ 5 เดือนแล้ว
8 เดือน
8 เดือนใช่ไหม ถ้า8 เดือนเนี่ยการตัดแต่งกิ่งของเรานี่ก็น่าจะ ออกยอดออกแตกแขนงอีกเนาะ
ใช่
ก็จะได้พอดีดูพี่ลง โอ้โหตัดอย่างนี้มันไม่จะเสร็จสักทีเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ อันนี้มันก้านยาวก้านยาวเขาว่าดีไหม
ดี
ดีเหมาะกับการห่อง่ายเนาะ
ห่อง่าย นี่ไง ตัดมันออก
ดูดิ
ขนาดตัดออกก็ยังหลงนู้นไปหลงอยู่ต้นนู้น
ฝั่งนี้เป็นสายพันธุ์ผสมใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นไส้แดง
มีอะไรมั่ง ไส้แดงทั้งหมดเลยเหรอ
ไส้แดงทั้งหมด
ไส้แดงทั้งหมดก็จะมี
แต่มีหลายพันธุ์
อะไรมั่งช่วยบอกหน่อย
มีหงเป่าซื้อ
อันนี้อะไรนี้พันธุ์นี้เนี่ย
อันนี้เฟิ่งหงมี่
อันนี้เฟิ่งหงมี่อันเมื่อกี้แตงโมที่เราดูกันเมื่อกี้นะคะนี่อันนี้คือแตงโมใบมันแตกต่างกันยังไงพี่ลม
โอ้อันนี้อธิบายไม่ถูกคือกัน
เนาะมันมีใบกลมใหญ่
เพราะเราก็ เพิ่งเป็นมือใหม่เนาะ
ขนาดมือใหม่นะคะนี่พี่ลม
เราก็จำที่ป้ายมันว่าไอ้ต้นนี้เราเอาพันธุ์อะไรมาปลูกเราก็จำเอาแค่นั้น
พี่ลมถือว่าแกดูแลได้ดีมากเลยนะคะนี่ดูฝรั่งแกโอ้โหไม่อยากเชื่อคิดว่าฝรั่งจะงามขนาดนี้ไหม ตอนนั้นเห็นบอกว่า
เอาเราทำแล้วเราก็คิดว่ามันต้องงามขนาดนี้แหละ
<laughs> ทำแล้วต้องงามขนาดนี้
นู่น อันนี้มีอันนี้แตงโมอันนี้แตงโมอันนี้เฟิ่งอันนี้เฟิ่ง
ซื้อมาขี้เหร่
นู่นตรงนู้นพง อันนู้น หงเป่าซื้อหงจ้นซื้อกิมจูแดงเบอร์5เบอร์3
โอ้โหนี่เห็นไหมทุกอย่างทุกสายพันธุ์ผสมอยู่ที่นี่หมดเลย
หลายสายพันธุ์อยู่
หลายสายพันธุ์
ข้างบนก็มีแดงอโยธยาน่ะ
แดงอยุธยาก็มีสีแดงเนาะ
แดงอโยธยา3นู่นอยู่ข้างบน อันนี้มันพันโหดนะเนี่ย
อันที่ว่า
ฝรั่ง
ลูกดกใช่ไหมที่ว่าพันโหดเนี่ย
ลูกดก
ดูน้ำเนี่ยพี่ลม โอเคไหมน้ำเนี่ย
<laughs>
น้ำนี่โอเคไหม
น้ำเต็มสระแล้วตอนนี้ ตอนแรกน้ำแห้งสระตอนหน้าแล้ง ตอนนี้มันก็
ฝรั่งเขาบอกว่ามันไม่ชอบน้ำขังแต่นี่มันไม่ขังเนาะพี่ลมเนาะ
มันไม่ขังมันอยู่ร่องมัน
มันอยู่ร่องของมันนั่นก็เป็นธรรมชาติของฝรั่งอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยทำให้ฝรั่งเรางามอย่างนี้หรือเปล่า สำหรับฝรั่ง แปลงนี้ของเราเราก็คาดหวังว่าอีก3 เดือนเนาะ
อีก3 เดือน
เราจะได้ห่อเนาะ
อีกให้มาอีก3 เดือนจะปล่อยช่อดอก
อีก3 เดือนปล่อยช่อดอก เดือนนี้คือเดือนมิถุนาเนาะ5 เดือนแล้วฝรั่งเราถือว่า5 เดือนเต็มบริบูรณ์ เดือนนี้เดือนที่6เดือน6พอดีเนาะเดือน6เดือน7เดือน8เดือน8เราก็เริ่ม เก็บไปแล้ว
เนี่ยปล่อยช่อดอกแบบนี้ ถ้ามันออกช่อดอกเนี้ยเราก็จะเอามันไว้
ปล่อย พอปล่อยช่อดอกปุ๊บมันจะประมาณ
อีก 2 เดือนก็ได้ห่อ
2 เดือนได้ห่อ2 เดือนได้ห่อก็เป็นเดือน8เดือน9เดือน10เดือน10 ได้ห่อ
อืม อืม อืม
แล้วจะได้กินอีกเดือนไหน เดือน
ปีใหม่พอดี
ปีใหม่พอดีโอ้โห เทศกาลปีใหม่พอดีเนาะ
อืม
เราได้ออกตลาดกันครั้งแรกเลยเนาะ
อืม
ฝากอะไรกับ คลิปนี้หน่อยพี่ลม
ก็ติดตามเรื่อยๆว่าจะประสบผลสำเร็จไหมแล้วก็หวังว่ามันจะประสบผลสำเร็จเนาะ
ฝาก บอกว่าเราจะต้องได้กินฝรั่งกันเดือนปีใหม่พอดี
เออมาดูเด้อปีใหม่
หันหน้ามาหน่อย เอาเชิญกินฝรั่งปีใหม่หน่อย
กินฝรั่งกับกับกับ
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลมด้วยนะคะพี่ลมสู้ๆนะ
สู้สู้
<laughs>